สวัสดีครับ ผมกริดเองครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาทำเกมเกี่ยวกับ fnf กันนะครับ เกี่ยวกับ boyfriend นะครับผม ไม่ใช่ไอเรื่อง boyfriend ชอบกินอะไรนะครับ หรือว่าทำอะไรส่วนตัวนะครับ ไม่ไม่ไม่ไอนั้นทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผม แต่ที่ผมจะมาพูดก็คือ boyfriend นั้นเคยปรากฏตัวในแอนิเมชันเรื่องดังมาแล้วนะครับผม และนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เห็น boyfriend นะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้กันผมขอเอ่อทบทวนเรื่องเกมเกี่ยวกับ fnf กันนะครับผม fnf นั้นเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม นะครับผม ผู้พัฒนามีชื่อว่า Carmen Taylor นามแฝงก็คือ Ninja Muffin เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผม เขาเป็นทั้งผู้พัฒนาและผู้เขียนโปรแกรมนะครับ ตอนที่เกมนั้นยังออกมาใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยที่จะโด่งดังสักเท่าไหร่นะครับผม ตอนนั้นมีแค่ week หนึ่งเองนะครับ แต่พอหลังๆมาเนี่ย เกมเขาก็เริ่มโด่งดังมากขึ้นครับ เพราะว่าเขาอ่ะก็เอาตัวละครที่โด่งดังมากมายจาก YouTube และในเกมอ่ะมาใส่ในเกม fnf กันนะครับผม อย่างเช่น Pico จาก Pico School นะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ Spooky Mon นั่นเองนะครับผม
หุบปาก
อะอะอะไรเหรอครับ
มึงอะมึงอะเมื่อไหร่มึงจะเข้าประเด็นฮะ รีบเข้าประเด็นได้แล้ว กูขี้เกียจตัดต่อ ไอ้
อ่ะ งั้นก็มาพูดถึงการปรากฏตัวของ boyfriend กันเลยนะครับ boyfriend ปรากฏตัวครั้งแรกในแอนิเมชันเรื่องดังที่มีชื่อว่า Spooky Month Unwanted Guest โผล่มาในนาทีที่ สอง นาที ยี่สิบสี่ วิ โผล่มาตรงกลางระหว่าง Skip และ Plum นั่นเองนะครับ ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับ Sr Pelo ก็ได้ใบ้มาแล้วนะครับว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ในเกม fnf นะครับ ซึ่งมันก็เป็นจริงซะด้วย เอาละคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ถ้าจะคอมเมนต์อะไรขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อบอกให้คนที่ยังไม่รู้นะครับว่า boyfriend นั้นก็ได้ไปปรากฏตัวในแอนิเมชันเรื่องดังๆมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ